ก็แขกผู้มีเกียรติกับร่วมกับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ
ก็เป็นแนวคิดที่ดีค่ะที่ให้เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งนะคะ
ผ่านต้นทุนต่อต้นทุนต่ำอย่างเป็นทางการครับ
มีพื้นที่ทั้งสิ้น หกพันยี่สิบสอง สองร้อยยี่สิบห้า ตารางกิโลเมตร ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม รายได้หลัก
ท่านประธานขอเรียนเชิญครับ
เรียนท่านพลโทบุญสิน ภาคกลาง ที่ปรึกษาผู้เกียรติทุกท่านครับ สืบเรื่องมาจาก ชมรม
บดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ท่านประธานชมรมผู้เลี้ยงอุดมสมบูรณ์มาก มีความ สมานสามัคคีกันแล้วก็เข้มแข็ง กลุ่มพวกเรา แล้วก็ผลิตกุ้งให้ ให้ได้มาตรฐานสากล
ครับและสุดท้ายนี้นะครับขอ แล้วก็พร้อมของที่ระลึกด้วยครับ
คุณด้วยความเคารพค่ะท่าน มีวิดีโอไหมคะ เติมสามารถแจ้งได้นะคะ ของเราค่ะปัจจัยที่ก่อให้เกิดโรคและแนวทางแก้ไขปัญหาโรคกุ้งทะเลนะคะอีกสักครู่เดียวเท่านั้นค่ะทุกท่าน
นำทุกท่านเข้าสู่การบรรยายในหัวข้อแรกเป็นการบรรยายเรื่องปัจจัย
ที ที ก็จะมีข้อมูลที่เกี่ยวกับด้านประมงอยู่ในเว็บไซต์ของหน่วยงานสำนักงานประมงจังหวัดให้กับพี่น้องเกษตรกร คราวนี้มาดูในเรื่องของสถานการณ์ กุ้งทะเลของประเทศไทยอื่นๆแล้วเพชรบุรีก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่เลี้ยงกุ้งดำก็เยอะนะคะ กุ้งที่อ่อนแอ อันนี้เป็นปัญหาที่ค่อนข้างแก้ยากนะคะเนื่องจากอะไรและสารเคมีแล้วก็ปัจจัยการ อันนี้น่าเป็นห่วงเพราะว่าถ้าใช้สารเคมีหรือปัจจัยการผลิตอย่างเดียวนะคะที่จะต้องตระหนักถึง ผู้ค้าปัจจัย เห็นหัวข้อของท่านแล้วก็คือจุดจุดเอาไว้ว่าจะต้องทำยังไง